สวัสดียามดึกดึก <laughs> มาเจอคนบ้าตอน โอ้ 4 ทุ่มกว่าเกือบ 5 ทุ่มนะ พอดีมันมี คอมเมนต์เข้ามาบอกเฮ้ยช่วยไปคุยกับไอ้หมาหน่อยหน่อย <laughs> ไอ้หมาน้อยไหนไม่รู้นะ แต่มันคุยเรื่อง เหรียญ PI อ่ะ เอ้ยจริงๆผมไม่ได้มี เรื่องที่จะต้องไปคุยกับไอ้อะไรไอ้หมาน้อยไอ้หมาน้อยเนี่ย นั่นมันเป็นความคิดของเขา เขาบอกว่าอะไรนะ เหรียญมันมีค่าแค่8 บาท 9 บาท 10 บาท แล้วมึงเอาสินค้า ไปแลก สงสารพ่อค้าแม่ค้าโง่เง่าเต่าตูนแม่งเอาสินค้าไปแลกในราคาที่เหรียญละ เท่าไหร่นะ GCV 1 เหรียญเท่ากับ10 ล้าน อันนั้นมันเป็นความคิดของไอ้หมาน้อย นะครับคุณไม่ต้องให้ผมไปโต้ตอบหรอกนะครับความคิดใครความคิดมัน แต่ไอ้หมาน้อยมันอาจจะไม่รู้นะครับว่า GCV มันคืออะไร เขาก็รู้แค่เรื่องของกระดานเทรด เมื่อ10 กว่าปีที่แล้วผมก็รู้แค่ บิตคอยน์ มันมีค่า เท่าไหร่ ผม ถอนบิตคอยน์ออกมาขาย วันละ1 เหรียญ ตอนนั้น 400,000 กว่าบาทเอง ถ้าผมรู้ว่า ไอ้ 400,000 กว่าบาทที่ผมถอนตอนนั้นนะมันจะกลายเป็น3 ล้าน 4 ล้านผมก็ไม่ถอนนะผมอาจจะถอนไปสักครึ่งนึงแล้วเก็บไว้ ใช่ไหม แต่พอวันเวลามันผ่านไปอ่ะ เรานึกย้อนหลังกลับไปปุ๊บโหเสียดายมากเลย5 ปีเอง แต่ที่ผมพูดว่า10 ปีกว่าที่แล้วเนี่ยเรายังไม่รู้เลยว่า มันไม่มีค่า PI มันก็ เริ่มต้นแบบไม่มีค่าแต่ตอนนี้มันก็มีค่านะไอหมาน้อยที่บอกว่าไอ้8 บาท 9 บาท 10 บาทอ่ะ เอามันมีค่าเลยใช่ไหมมันไม่ใช่ไม่มีค่าแต่ GCV มันอีกรูปแบบหนึ่ง คุณอย่าคิดว่าสิ่งที่คุณรู้ มันจะเป็น เรื่องที่คุณเข้าใจเรื่องที่คุณเข้าใจถูกต้องเป็นเรื่องที่คุณเชื่อเลยว่า มึงเป็นไปไม่ได้หรอกไอ้เหรียญละ10 ล้าน มึงคิดผิดหรือเปล่า ให้คิดนะไม่ได้บอกว่ามึงคิดผิดแต่มึงคิดผิดหรือเปล่าเมื่อก่อน บิตคอยก็ไม่มีค่า ปัจจุบันบิตคอยเหรียญละ3 ล้าน 4 ล้าน ถ้าเหรียญ PI มันจะมีค่า10 ล้านและเป็นค่าที่ตายตัวล่ะ มึงไม่คิดเหรอ มึงไม่คิดเรื่องของมึงและไอ้คนที่มาถามผมก็คุณก็ต้องคิดตามด้วยนะไม่ใช่ไปบอกเอ้ย ไอ้นั่นมันบอกว่าเหรียญไม่มีค่ามึงจะเอามาทำห่าอะไรมาแลกนู่นแลกนี่แลกทำพระแสง ก็ไอ้คนที่เชื่อเขาก็เชื่อไง เชื่อว่ามันแลกได้ไง แต่ถ้าความเชื่อเขาสำเร็จผลเมื่อไหร่ มึงจะเอาหน้าไปมุด ลงรูตรงไหนดี คิดเอาเองนะครับ GCV กับ ค่าบนกระดานเทรดมันคนละเรื่องกัน ต้องศึกษาเรียนรู้ให้เข้าใจ อย่ามางูงูปลาปลาแล้วไปด่าคนนู้นคนนี้อย่างนั้น ด่าผมได้นะเพราะว่าอะไรเพราะผมเป็นคนบ้า <laughs> ไปเรียนรู้อีกนิดนึงแล้วมาคุยกันใหม่